ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะพบกับช้างนะครับ วันนี้อยู่ที่คอนโดวันรัชดาราดพาวนะครับอยู่ในซอยรัชดา19นะครับซึ่งโครงการนี้คุณแนนต้องบอกเลยนะว่าสามารถที่จะเดินไปรถไฟฟ้า MRT สถานีรัชดาพิเศษได้เลยนะครับลองเดินยังลองแล้วคุณแนนช้างแล้วก็ทีมงานพี่นัทนะครับเราเดินมาจากปากซอยนะเราไม่ได้นั่งรถกันเข้ามานะครับเราเช็คความมั่นใจก่อนเลยว่าแบบมันเดินได้จริงๆนะครับเพียง100เมตรเท่านั้นนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะใกล้กับเซ็นทรัลลาดพาวนะครับแล้วก็เดอะสตีดรัชดาเอสพานาเซ็นทรั พาราม9ฟอร์จูนทาวเวอร์นะครับเส้นรัชดาทั้งเส้นเลยตรงนี้อยู่กึ่งกลางเลยนะครับใกล้ที่อนาสาและนาสันสารแพ่งรัชดาไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ,อสารพทพิคเนือ้อหนนะครับต้นแยกนะครับ <laughs> คุณแนนฟังทางพูดดีกว่านะครับวันนี้แล้วก็นะครับแยกราชดาลาดพราวเนี่ยมีการเปิดโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสถานี M r t มลาดพราวนะครับที่มันสามารถที่จะวิ่งเส้นลาดพ้าวยาวไปถึงบางกะปิได้เลยนะครับก็เดินทางสะดวกขึ้นไปอีกห้องนี้นะครับเป็นห้องวันเบ้นท o รมขนาด32ตารางเมตรนะครับซึ่งบอกเลยนะว่าจัดพื้นที่สัดส่วนได้ลงตัวมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวช้างพาดูในโซนห้องลิฟวิ่งรูมหรือห้องนั่งเล่นของเรากันก่อนเลยนะครับเข้ามาในห้องนะครับก็ จะเจอแบบนี้เลยเป็นโซฟาขนาด3าที่นั่งนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับเราตกแต่งให้เป็นสไตล์มินิมอลนะครับเหมือนฟีลแบบเรานั่งชิลๆอยู่ในร้านกาแฟาให้ออกเป็นโทนสีน้ําตาลขาวนะครับซึ่งติดกับกรอบลูกให้แบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะมีไฟดาวไลท์ที่ส่องไปที่ผนังนะแต่ตรงเนี้ยเราปรับไฟไว,ไวใ้ให้ส่องที่พื้นนะครับก็สามารถปรับได้360องศาเลยนะครับปเปิดได้ด้วยเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นที่วางทีวีนะครับเป็นของ ของคอนเซปต์นะครับทั้งห้องเราใช้ของคอนเซปต์หมดเลยนะครับซึ่งตรงนี้สามารถที่จะวางทีวีประมาณ50-60ถึงนิ้วได้เลยนะเพราะว่างมา,มากมากเลยแล้วก็เก็บของได้เยอะเลยนะครับข้างล่างนี้นะครับตัวนี้นะครับก็จะติดตั้งเป็นประตูดิจิตอลดอลล็อกให้ด้นะครับเพื่อสําหรับเพื่อนๆที่แบบขี้ลืมกุญแจหรือว่าสายแฮงเอาท์ขี้เมาหน่อยนะครับมาถึงบ้านก็เอานิ้วแตะเปิดประตูได้เลยใช้ได้ทั้งฟังก์ชันลายนิ้วมือคี์การ์ดก็ได้กุญแจก็ได้กดรหัสกดล็อกผ่านแอปได้5ฟังก์ชันเลยนะครน้งนาารตรงีเลย ทงาานก็ะตรงนี้เราก็จะเวิร์กฟอร์มโฮมตรงนี้ก็ได้นั่งทำงานก็ได้นะครับตรงตรงนี้ไม่ใช่ตัวนี้นะครับก็จะแบ่งระหว่างห้องนั่งเล่นและห้องนอนด้วยประตูบานเลื่อนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งถ้าเราปิดแบบปิดสนิทเลยเนี่ยก็คือเก็บเสียงได้เยอะเลยนะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบทึบเลยนะครับไม่ต้องติดม่านเพิ่มแล้วนะโอเคครับเข้ามาดูในโซนห้องนอนกันได้เลยห้องนอนของเรานะครับก็จะมีเป็นเตียงขนาด5ฟุตให้นะครับเป็นของคอนเซปต์เหมือนกันนะครับตรงหัวเตียงนะครับเรา ราก็จะตกแต่งให้เป็นแบบคิวไม้ให้แบบนี้นะครับอันนี้สวยเนาะเป็นแบบสีโรสโกลดสีโรสโกลครับรรเป็นเ<ว>ข้าเซตกันพร้อมกับติดตั้งไฟดาวไลท์ให้หมดเลยอันนี้แถ<ผ>ม<ล>ให้ลูกค้าไปด้วยเนาะแถมให้ทุกอย่างครับ,รบด้านนี้นะครับก็จะเป็นวิวแบบโล่งๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เราก็จะติดเป็นผ้าม่านสองชั้นให้นะชั้นแรกก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็ชั้นที่2ก็จะเป็นม่านทึบสีเทากันยูวีได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับตู้เสื้อผ้าคือดีเนาะเป็นเข้าเซตกันเลยอะอ <ม>าางานออกออกจากบ้านเป็นมุมแต่งตัวสําหรับปนดุหน่หนุ่มก็ได้นะเก็บของตรงนี้ก็ได้แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะครับจะบานใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับเกือบ2เมตรเลยนะแล้วก็เก็บของได้แบบเยอะๆเลยพร้อมกับลิ้นชักตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะเก็บของมีค่าได้นะครับเพราะว่าจะมีกุญแจใส่นะครับก็มาในโซนครัวกันบ้างน,นะครับห้องนี้นะครับก็จะทําอาหารได้เลยนะเพราะเป็นแบบครัวปิดนะครับหมดปัญหาเรื่องกลิ่นรบกวนเลยนะครับสาหรับเพื่อนๆหรือสาวๆที่ชอบทําอาหารนะครับก็ตรงนี้ได้เลยพื้นที่มันกว้างพอที่จะวางเร ต่อไฟฟ้าแล้วก็อะไรนะไมโครเวฟเนาะหรือว่าถ้าเกิดแบบใครแบบชอบเก็บของเยอะนะตรงนี้มันก็บอกว่าสามารถมีที่ที่จะดูวอินได้นะดูดอินตต้ไปได้ตัวนี้ก็จะมีตู้เย็นของมิสซูมิชิให้ด้วยนะครับผมระเบียงก็จะอยู่ทางด้านนี้ซึ่งระเบียงอ่ะก็กว้างขวางเลยนะสามารถที่จะวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ทาโซนเป็นราวตากผ้าตรงนี้หรือจะวางตู้เล็กๆตรงนี้สําหรับเก็บของก็ได้นะครับผมโอเคเราให้คุณแนนพาไปดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่านะครับมาดูในห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ คือใหญ่มากอะปกติคอนโดเนาะส่วนใหญ่กห้องน้ำจะไม่กว้างขนาดนี้คือห้องนี้คือห้องน้ำกว้างมากๆเลยแล้วก็กระจกนะคะกระจกสมมติว่าผู้หญิงชอบแต่งหน้าในห้องน้ำา่อันนี้คือานางคิดว่าโอเคเลยวางของตรงนี้ได้สบายเลยก็มีบั克เฟกด์สำหรับเกลี่ยเต็มแบผมได้ด้วยนะคะเดี๋ยวห้องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเาดูถุูท้ายคลิปกันดีกว่าค่ะ มาถึงในช่วงทายคลิปแล้วนะครับที่เราจะสรุปให้ว่าเพื่อนๆต้องฐานเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะเป็นเจ้าของห้องนี้ได้กับย่านนี้เนาะย่านราชดาราดเ้าวมันไม่ได้อยู่ในซอยลึกนะครับมันติดรถไฟฟ้าไงซอยนี้ซอยราชดา19นะเานาะสามารถทะลุกออกลาดเ้าวได้ครับอ๋อทะลุได้แต่ว่าจริงๆอ่ะมันติดติดเลนะติดเอ็มอาร์ทีาชดาพิเศษนะครับใช่งงนในสำหรับเพื่อนๆน,นะครับที่ฐานเงินเดือนประมาณ22,000บาทนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้วนะครับกูได้เต็มร้อยเเ เลยผ่อนเดือนละประมาณ10,000บาทครับสำหรับอายุงาน4เดือนขึ้นไปก็สามารถกู้ได้แล้วสี่เดือนขึ้นไปก็สามารถกู้ได้แล้วสําหรับธนาคารที่ที่ีแต่ที่สำคัญต้องไม่ติดบูโรนะคะถ้าติดบูโรไม่คูนไม่ได้เลยนะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆที่เลือกดูแบงก์อื่นนะครับก็ต้องขยับเป็น6เดือนนะครับสําหรับธนาคารกรุงไทย1ปีสําหรับทอสสและแบงก์อื่นๆนะครับหรือถ้าอายุงานน้อยกว่า1ปีอยากกู้ทอสสกู้ได้90%้าสิบเปอร์เซ็นต์นะย้อนไทีอันนี้คอนโดชื่ออะไรคอนโดวันรัชดาลาดพร้าวอยู่ในซอยรัชดา19นะครับ กดไลค์กด s u b สไคร b e กดติดตามเราไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดห้องใหม่ๆของเรานะครับหรือว่าถ้าคลิปนี้ไปเจอใน t i k t o k ก็กดหัวใจให้เราด้วยหัวใจทำยังไงครับพูแนนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ย่าลืมนะกดหัวใจให้เราใน t ิ k t o k ด้วยนะเราก็ยู u ู e นะซับสไครต์ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะห้องใหม่เข้ามาจะได้ไม่พลาดโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับผมไปยังไปแล้วครับบ๊ายบาย